สถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา 146 วัดอรัญญวาสี อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย เปิดรับสมัครเรียนหลักสูตรครูสมาธิไฮเทค รุ่นที่ 51 สนใจสมัครเรียนสอบถามรายละเอียดได้ที่ สถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา 146 วัดอรัญญวาสี อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย โทร 081-769-5457 สถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา 146 วัดอรัญญวาสี อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย ยินดีต้อนรับและขอเชิญชวนทุกท่านมาเรียนครูสมาธิด้วยกันนะคะ สถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา 146 วัดอรัญญวาสี อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย เปิดรับสมัครเรียนหลักสูตรครูสมาธิไฮเทค รุ่นที่ 51 สนใจสมัครเรียนสอบถามรายละเอียดได้ที่ สถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา 146